มาม่าห่อไข่ผัดซอสปลากระป๋องเข้มข้นกลมกล่อมอร่อยง่ายๆแบบที่ใครก็ทำได้ไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนการทำได้เลยจ้าวัตถุดิบที่เราใช้ก็จะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไข่ไก่ปลากระป๋องนำปลากระป๋องมายีให้ละเอียดตั้งน้ำให้เดือดนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลงไปต้มให้สุกตักขึ้นพักไว้ตั้งกระทะใส่น้ำมันตามด้วยกระเทียมสับและหอมใหญ่ผัดให้สุกหอมเลยนะคะแล้วก็ใส่เนื้อปลากระป๋องลงไปผัดให้เข้ากันค่ะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวและใส่เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เราต้มไว้ลงไปผัดให้เข้ากันตามด้วยใบโหระพาผัดให้ใบโหระพาสุกแล้วก็ปิดไฟพักไว้ก่อนตั้งกระทะนำไข่ไก่ที่เราผสมไว้ลงในกระทะเอียงกระทะไปมาให้ทั่วกระทะแล้วก็นำมาม่าที่เราผัดไว้ลงไปตรงกลางทำการห่อด้วยไข่ค่ะเท่านี้ก็ได้มาม่าห่อไข่ผัดซอสปลากระป๋องน่ารับประทานแบบนี้เลยจ้ารสชาติเข้มข้นกลมกล่อมหอมปลากระป๋องก่อนทานบีบมะนาวลงไปเพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้นลองนำเมนูนี้ไปทำตามกันดูนะคะ